สำหรับคนดูที่กดเข้ามาดูในคลิปนี้ค่ะเฟซเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีเก้าอี้ที่เอาไว้นั่งเล่นคอมประมาณแบบอย่างนี้ที่เป็นเก้าอี้ทั่วๆไป หรือว่าจะเป็นเก้าอี้สาย ergonomic ในราคาประหยัด แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนั่งนานๆเนี่ยก็จะรับรู้ได้เลยว่าโอ้โหหลังของเราเนี่ยไม่ไหวแล้ว หรือว่าการใช้งานในส่วนอื่นๆ เริ่มไม่เข้ากับสรีระร่างกาย งั้นเดี๋ยวในคลิปนี้เฟซจะพาทุกคนไปเสริม option เก้าอี้ด้วยงบราคาหลักร้อย และเฟซหยิบมาให้ทุกคนดูถึง สี่ ชิ้นกันเลยทีเดียว จะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน เฟซขนมาให้เรียบร้อยจากทาง Fennix รับชมรีวิวพร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอเวลา สิบ วิถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ของเฟซอยากสนับสนุนสามารถกด Super Thanks ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแถมยังได้คอมเมนต์เท่ๆแบบนี้ด้วยหรือจะมาเป็นชาวข้างรักกันป้ายยาก็สามารถกดแล้วมาจอยกันได้เลยจบการขายตรง bye
กราบสวัสดีเหล่าเกมเมอร์แล้วก็วัยรุ่นหน้าโต๊ะคอมทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นี่เฟซก็มีของมาป้ายยาเยอะมากเนาะเป็นอุปกรณ์จากทาง Fennix นั่นเองนะคะ จะมีรุ่นอะไรบ้างนั้นแล้วก็เดี๋ยวไปรับชมแต่ละ section ไปพร้อมกัน แน่นอนว่าใน section แรกไปเริ่มกันที่ Seat Cushion นั่นเองสำหรับใครที่เจอปัญหากับการนั่งเก้าอี้นะคะ ลองไปสังเกตกันได้นะ เก้าอี้คุณนี่แบบจะบุ๋มลงไปเป็นท่านั่งของคุณเลย ช่วงนี้เนี่ยมันก็จะบุ๋มลงไปใช่ไหมคะตรงนี้ก็จะนูนๆขึ้นมาตามสรีระที่เรานั่งเป็นประจำ หรืออีกปัญหาหนึ่งกับคนที่มีเก้าอี้แต่แบบมันแข็งโป๊กเลย ประมาณนั้นทำให้ตอนนั่งรู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ หรือการกดทับช่วงก้นมากๆเนี่ยก็อาจจะเจ็บได้ลามขึ้นมาถึงหลังด้านบนนะคะ นั่นเลยทำให้ตัวนี้เข้ามาช่วยเพื่อนๆในระดับหนึ่งนะ ส่วนวิธีการใช้งานก็ใช้ง่ายเลยค่ะ เพราะน้องเป็นเบาะนั่งสามารถวางลงไปแบบนี้ ถ้าถามว่าตรงไหนคือด้านหน้าด้านหลังเนาะ ตรงสูงๆนี้จะเป็นบริเวณด้านหลังนะคะอ่าถ้ามันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน สามารถใช้ได้กับเก้าอี้ที่เป็นสาย ergonomic แบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นเก้าอี้ธรรมดาอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันค่ะ หลักๆที่เขาจะเสริมเข้ามาในตรงนี้นะ เพื่อนๆสังเกตได้ว่าจะมีความนูน ความเว้า แต่ก็จะทำให้เก้าอี้ดูสูงขึ้นนิดนึง ก็เน้นปรับเบาะเอา หากเรานั่งลงไปค่ะ ตรงนี้อาจจะเป็นแบบแอ่งๆนิดนึง เพื่อรองรับกระดูกตรงก้นกบนะคะ ส่วนความนุ่มเนี่ยมันอาจจะไม่ได้นุ่มมากนะ จะเน้นเป็นแบบ firm ๆ เพื่อรองรับทั้งช่วงต้นขาด้วย ช่วงก้นของเราด้วย ตัวนี้เนี่ยทีมงานเฟซก็ป้นไปใช้เป็นประจำนะคะ ถ้าเกิดใครเป็นสายออฟฟิศนั่งนานๆนะ น่าจะมีแบบหลายๆคนอ่ะชอบเอาเบาะรองนั่งมาวางบ้าง เป็นหมอนบ้าง แต่ตัวนี้เนี่ยจะทำให้การวางท่าของเราอ่ะดูดีมากขึ้นนะคะ เพราะมันออกแบบมารองรับจริงๆเนาะ ส่วนการใช้งานอื่นๆนะคะ ถ้าเกิดใครนั่งไปเรื่อยๆ แล้วมีเหงื่ออยู่ในห้องพัดลมแล้วแบบโอ้โห น้องสภาพแบบไปแล้ว ก็สามารถที่จะพลิกมาที่ด้านหลังค่ะ ให้เรารูดซิปแล้วนำผ้าอันนี้เนี่ยไปซักได้เลยนะ ส่วนด้านในก็จะเป็นโฟมนั่นเอง วิธีการใช้ไม่ได้ยากเลยทุกคน แล้วอันนี้ราคาค่อนข้างดีนะคะ หลักร้อยเดี๋ยวเฟซจะขึ้นไว้ให้เนาะ ถ้าเกิดเจอในช่วงโปรโมชั่นเนี่ย ราคาค่อนข้างดีมากๆนะ ประมาณแบบ สี่ ร้อย สามร้อย กว่าบาทประมาณนั้น หากใครสนใจก็ลองไปตามกันได้กับ Seat Cushion ค่ะ และนี่ก็คือไอเทมชิ้นที่สองของเราค่ะ กับน้อง Rabbit Ergo หน้าตาน้องคือจะเหมือนกระต่าย มีหู แล้วก็มีแก้มนั่นเองนะเห็นหน้าตาน่ารักแบบนี้นะคะ ส่วนตัวเฟสค่อนข้างจะชอบที่สุดละมั้งใน สี่ อันที่เราหยิบมารีวิวในวันนี้ โดยเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องของการนั่งแบบเอนหลังลงไปแล้วพนักพิงหลังเรามันดูแบบทื่อๆ อย่างตัวนี้เก้าอี้ราคาหลักหมื่นเหมือนกันนะคะ หากมีน้องอันนี้แปะเข้าไปวิธีใช้คือง่ายมาก เขาจะมีตัวตีนตุ๊กแกตรงนี้นะคะ เป็นผ้า แล้วเราก็เอาสายรัดที่แถมมาให้เนี่ยรัดกับตัวพนักพิงหลัง แล้วก็แปะลงไปแบบนี้ได้เลย จึ๊บ น้องก็จะยึดไว้นะคะ กันตกอะไรต่างๆ เผื่อพกออกไปแบบอ่านหนังสือข้างนอกอะเนาะ เพราะด้วยการดีไซน์เนี่ยจะเป็นเหมือนหูน้องกระต่ายเนาะ รองรับพวกสะบะของเราได้ดีมากๆนะคะ รวมถึงใครที่เจอปัญหาว่าแบบนั่งเก้าอี้ทั่วๆไปแล้ว หลังเราห่อนะคะ ตัวเราห่อเข้ามาหรือว่าคอเรายื่นไปข้างหน้าทำให้ตอนแบบนั่งทำงานไปเรื่อยๆเนี่ยจะเริ่มรู้สึกเอ้ยบ่าเราเราเริ่มไม่ดีแล้วนะ คอเราเริ่มปวดมากขึ้น แต่อันนี้เนี่ยจะช่วยปรับท่านั่งของเรานะคะ ให้ดูแบบพอดีกับสะบะด้านหลังของเรา สอง อันที่มันขยับอยู่ตรงนี้นะคะ รวมไปถึงที่เฟซชอบนะก็คือบริเวณด้านล่างจะมีการรองรับหลังช่วงล่างหรือว่า lumbar support นั่นเอง หลักๆตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับเก้าอี้ที่เป็นเก้าอี้สำนักงานทั่วๆไปก็ได้ หรือบางคนที่มีเก้าอี้ gaming นะคะ ตัวใหญ่ๆ เอาตัวนี้เนี่ยไปวางแทนเบาะรองที่เป็นแบบเบาะด้านล่าง อันนั้นอะใช้ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคน แต่ตัวนี้จะรองรับทั้งแผ่นหลังของเราเลยเหมาะมากๆนะคะสำหรับใครที่ใช้น้อง Rabbit Ergo ไปนานๆ แล้วก็มีรอยเลอะเหมือนอย่างเฟสนะคะ ด้วยความที่เป็นโทนสีสว่างอาจจะมีเลอะบ้างในบางจุดเนาะ ไม่ต้องกังวล เพื่อนๆสามารถที่จะถอดซิปด้านหลังออกได้ เขาจะมีรูซิปตรงนี้ ทำให้เพื่อนๆสามารถถอดผ้าตรงนี้ออกมาซักทำความสะอาดได้เลย ขอบอกข้อสังเกตนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดใครเอาไปใช้ที่บ้าน แล้วมีน้องแมวก็อาจจะเกิดรอยต่างๆนิดนึงนะทุกคน อันนี้เฟซใช้งานจริงก็จะมีประมาณนี้ที่พบเจอ เพราะผ้าเขาอะค่อนข้างจะยืดมากๆ หากเราไปเกี่ยวหรือว่าไปโดนน้องก็อาจจะเป็นขุยได้นะทุกคน เป็นข้อสังเกตของตัวนี้ และถ้าเกิดใครดูใน section ที่แล้วไป แล้วก็มาต่อใน section นี้ เอ้ย เราจะเอาตัวเบาะเนี่ยมาใช้กับตัวพนักพิงหลังด้วยกันดีไหม ส่วนตัวคิดว่าเออมันก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็ทาง Fennix เองเนี่ยก็ยังมีวางจำหน่ายแบบเป็นเซ็ตคู่กันด้วยราคาไม่ถึงพันทุกคน แต่จากที่ทดลองใช้มานะคะ ตัวเบาะกับตัวพนักพิงอ่ะมันค่อนข้างจะเกยกัน แล้วก็ กินพื้นที่ค่อนข้างเยอะมากๆ ถ้าเกิดอยากใช้แบบเต็มประสิทธิภาพก็อาจจะต้องเลือกอันใดอันหนึ่งนะในในความคิดเห็นของ Fresh นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆก็สามารถลองซื้อไปใช้กันได้ อันนี้ค่อนข้างจะฮิตมากในส่วนของแบบพนักงานออฟฟิศอะไรต่างๆที่เขาต้องนั่งนานๆนะคะ หรือมีปัญหาเรื่องของหลังเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์เลยราคาของน้องค่ะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นทุกคน ถ้าเกิดใครซื้อในช่วงโปรโมชั่น Double Day หรือว่า Mid Month อะไรแบบนี้ก็อาจจะเหลือ ห้าร้อย ถึง สี่ร้อย ได้เลยอ่ะลองไปกดกันดูนะคะ เฟซแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปกับน้อง Rabbit Ergo ส่วนไอเทมชิ้นต่อมาก็คือ Neck Pillow หรือว่าหมอนรองคออย่างที่เพื่อนๆคุ้นเคยกันนะคะ จากทาง Fennix อันนี้จะเริ่มเป็นสายไลฟ์สไตล์มากขึ้นแล้ว แล้วเหมาะอะไรกับการทำงานหน้าโต๊ะคอม จริงๆตัวนี้เนี่ยทีมงานเฟซก็ชอบปล้นไปใส่อยู่เป็นประจำนะคะ ลักษณะมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้คือเราไม่ได้คอหักนะทุกคนแต่มันช่วยแบบรับประมาณนี้เหมาะกับเก้าอี้บางคนที่มีแบบพนักพิงถึงหัวนะ คือเราเอนไปได้ก็จริงแต่จังหวะที่เราอยากจะงีบพักอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะเอนพักอย่างนี้ได้เลยเป็นไงเฮ้ยดูสบายอยู่เนาะดูไม่ถึงว่าแบบใครเป็นสายทำงานนะคะที่ต้องนั่งรถนานๆก็สามารถพกตัวนี้เนี่ยติดไปด้วยก็ดีเหมือนกันโดยในแง่ของการดีไซน์นะคะเจ้าหมอนรองคอนี้ก็อาจจะไม่ได้หนีจากแบรนด์อื่นๆในท้องตลาดมากแต่สิ่งที่ต่างก็คือคุณสมบัติของเขาจะมีน้ำหนักที่เบาแล้วก็ด้านในอ่ะจะใช้เป็นวัสดุ memory foam ค่อนข้างที่จะให้รูปทรงที่ดีกับสรีระนะคะแล้วก็นุ่มมากเอาจริงพกไปขึ้นเครื่องบินก็ยังได้เนี่ยมันใช้ในชีวิตประจำวันได้เยอะมากๆเลยนี่เราแทบจะขยำให้ดูแล้วส่วนตรงนี้ก็จะมีสายนะคะเอาไว้รัดใครที่ชอบแบบให้น้องบล็อกคอไปเลยเนี่ยก็รูดบริเวณตรงนี้ได้หรือถ้าเพื่อนๆอยากแกะปรับง่ายๆนะคะก็สามารถที่จะงัดแบบนี้เพราะน้องเป็นแม่เหล็กด้านในนั่นเองและแน่นอนว่าเจ้าหมอนรองคออันนี้สามารถที่จะถอดซิปตรงนี้รูดออกมาได้นะคะเพื่อจะนำผ้าไปซักทำความสะอาดนั่นเองถ้าเกิดใครสนใจราคาของน้องจะอยู่ประมาณหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ก็เคยมีจัดโปรลงมาเหลือประมาณห้าร้อยเก้าสิบเก้าหรือ Double Day อาจจะเหลือประมาณสี่ร้อยนิดๆนะคะถ้าเกิดใครสนใจไปจัดกันได้เลยหลังจากที่เรารีวิวไอเทมเสริมสำหรับเก้าอี้ไปแล้วไอเทมที่ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ท้ายที่สุดหลังจากเราทำงานมาเหนื่อยๆนะคะก็ต้องมีไอเทมนี้จริงๆก็คือหมอนนั่นเองตัวนี้จะเป็นตัว ErgoLab Pillow นะคะเป็นหมอนสำหรับสายสุขภาพมากๆแม้ว่าหน้าตาน้องอาจจะดูแปลกๆแล้วก็ไม่คุ้นชินเหมือนกับหมอนที่เรานิยมใช้กันแต่ตัวนี้ออกแบบมาโดยนักกายภาพบำบัดนั่นเองซึ่งรูปทรงของน้องนะคะบริเวณนี้เนี่ยก็จะช่วยบริเวณแบบคอ ท้ายทอย ตรงกลางก็จะเป็นบุ๋มๆลงไปเพื่อจะกระจายน้ำหนักศีรษะของเรา เพื่อจะไม่ให้เกิดการกดทับระหว่างการนอนตลอด แปด ชั่วโมงนั่นเอง ใครนอนไม่ถึงเนี่ยหาเวลาพักผ่อนกันด้วยนะคะสำหรับวัสดุหมอนตัวนี้ด้านในจะใช้เป็น Memory Foam ส่วนปลอกหมอนจะเป็น Cotton Fiber ผสมกับ Nano Cooling Gel ที่จะช่วยเพิ่มความเย็นระหว่างนอน สามารถระบายอากาศได้ดี ถ้าหากเราพลิกมาที่ด้านหลังนะคะ ก็จะเจอกับซิปเหมือนเดิม สามารถที่จะถอดปลอกหมอนเนี่ยไปทำความสะอาดได้ แต่ไม่แนะนำว่าให้ยัดเข้าไปทั้งอันอย่างนี้นะทุกคน ถอดไปแค่ปลอกก็เพียงพอแล้ว จากการใช้งานจริงมานะคะ ทีมงานเฟซก็ป้นไปนอนที่ห้องตัวเองมาบ้าง หรือทีมงานถ่ายคลิปประกอบเนี่ยก็แทบจะหลับกันเลย แต่ตัวหมอนอาจจะเน้นท่านอนสักนิดหนึ่งนะคะ เหมือนล็อก position คอให้อยู่ประมาณตรงนี้ สามารถนอนได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง หรือคนที่แบบตัวใหญ่ๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะโอเคนะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็จะล็อกคอนิดนึง แต่ถ้าเกิดนอนดิ้นๆมากหน่อยเนี่ยคออาจจะตกไปบริเวณนี้ได้ เหมาะกับการนอนตรงๆมากกว่าพลิกตัวได้นิดหน่อย เฟซว่าพวกหมอนเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญมากนะคะ แต่ว่าเราใช้นอนเป็นเวลาเกือบ แปด ชั่วโมง หากใครเลือกหมอนไม่ดี อาจจะส่งผลไปถึงหลังของเรา การเกร็งระหว่างนอนได้เลย ซึ่งมันมีความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นแบบหลากหลายอย่างมากๆนะคะ งั้นถ้าเกิดใครมีแผนอยากจะใส่ใจในเรื่องของสุขภาพอยู่แล้ว สามารถอัปเกรดมาเป็นหมอนตัวนี้กันได้ ErgoLab ส่วนราคาของน้องอาจจะเกินงบประมาณอย่างที่เราบอกไปช่วงต้นคลิปนิดนึงนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท จนถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ราคาสูงหน่อย แต่เพื่อสุขภาพเฟซว่าคุ้มค่าที่จะลงทุนค่ะ ยังไงเฟซแปะพิกัดไว้ให้แล้วเรียบร้อย ลองไปดูกันได้เลย และนี่ก็จะเป็น Fennix Set ที่เราหยิบมาป้ายยาทุกคนกันในวันนี้นะคะ เพื่อนๆชอบไอเทมไหนกันบ้างเนี่ย อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเฟซกันหน่อยเนาะ จริงๆราคาของหลักร้อยเนี่ยก็อาจจะช่วยให้เราสามารถนั่งทำงานได้ดีมากขึ้นนะคะ รวมไปถึงยังสามารถนำไอเทมนี้เนี่ยไปแบ่งเพื่อนๆในออฟฟิศหรือว่าเพื่อนๆที่กำลังนั่งอ่านหนังสือพร้อมกันอยู่ก็ได้ กระชับมิตรเป็นในตัว และถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ค่ะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับเฟซด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย